หลายหมื่นกว่าคนที่สมัครมา แสดงว่า เราทุกคนเนี่ยรู้อะไรบางอย่างอยู่แล้ว เข้าใจอะไรบางอย่างแล้วเราถึงสมัคร คนเนี่ยมีตั้ง 7,000 ล้านนะ แต่คนที่เข้าใจแบบเราจนมาสมัครเป็นผู้แทนตำบลชาวพุทธเนี่ย มี 20,000 กว่าคน และก็สมัครมาแล้ว 5,600 กว่าตำบลทั่วประเทศไทย ถึงเวลาแล้วที่ผู้แทนตำบลทุกคนจะต้องรวมพลกัน ในเวลา 2 ทุ่ม ฤกษ์ดียามดีเนี่ยคือวันที่ 10 เดือน 10 ปี 2566 นี่แหละ เพราะว่าถ้าเราทุกคนต่างคนต่างอยู่เฉย เราก็จะเห็นได้เลยว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศกับสังคมและกับพระพุทธศาสนา แต่ถ้าตอนนี้เราทุกคนไม่อยู่เฉย เรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำอะไร ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ดีๆมีชาวพุทธคนหนึ่งอยากจะเปลี่ยนแปลงศาสนาพุทธ อยากจะเปลี่ยนแปลงสังคม อยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศ อยากจะเปลี่ยนแปลงโลกให้มันดีขึ้น อยากจะฝากอะไรไว้กับโลกใบนี้ก่อนที่ตัวเองจะตายไปเนี่ย ให้มีคุณค่าที่สุดในชีวิตเนี่ย ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ ที่ผ่านมา ได้แต่นั่งอยู่บ้านรักษาศีลห้า สวดมนต์นั่งสมาธิเงียบๆอยู่ในบ้านคนเดียว แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ววิธีการมีแล้วตอนนี้ คือการที่เราทุกคนมารวมพร้อมใจกันสวดธรรมจักรและก็นั่งสมาธิให้ได้จำนวนมากๆ เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้านคนทุกวัน เรารู้ทุกวิธีการแล้วว่าวิธีการเกิดขึ้นแล้ว มีผู้รู้ให้วิธีการพวกเรามาแล้ว พอเรารู้วิธีการแล้วเนี่ย ถ้าจะเป็นสมัยก่อนน่ะก็ยากที่จะทำได้นะ เราจะมารวมกันยังไง เราจะมารวมกันตอนไหน เราจะมารวมกันที่ไหน ให้ได้เป็นหลายๆพัน เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้านแบบทุกวันเนี้ย แต่ตอนนี้มีเทคโนโลยี มีโซเชียล มีแอปพลิเคชัน Zoom ที่จะเปิดวิดีโอให้ทุกคนเห็นว่าเราคือตัวจริง ตัวจริง เสียงจริง มาจริง ปฏิบัติจริง แล้วพร้อมเพรียงกัน ในเวลา 2 ทุ่มทุกวันแบบเนี้ย การทำแบบนี้นั่นแหละ ที่จะให้เกิดพลัง เกิดการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคม ให้กับประเทศ ให้กับโลก แล้วก็ให้กับพระพุทธศาสนาได้อย่างแท้จริง วิธีการมีแล้ว เหลือแต่พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกัน แล้วก็ร่วมมือกัน แล้วก็ร่วมใจกัน มาทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นให้ได้ให้ฝากฝังเอาไว้กับโลกใบนี้ฝากฝังเอาไว้กับสังคมฝากฝังไว้กับประเทศชาติฝากฝังไว้กับพุทธศาสนาเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งนี้ตั้งแต่มีแผ่นดินไทยมาสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะ ที่จะมีชาวพุทธมาสมัครเป็นผู้แทนตำบลชาวพุทธกว่า 5,600 กว่าตำบล 20,000 กว่าคนแล้วก็มาพร้อมใจกันสวดธรรมจักรและนั่งสมาธิทุกๆวันผ่านโซเชียลแบบนี้ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom แบบนี้เปิดวิดีโอให้ทุกคนเห็นในทุกๆวันแบบนี้สิ่งนี้ไม่เคยมีและก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับโลกใบนี้เลยนะนี่คือความหวังอ่ะ นี่คือแสงสว่างนี่คือความพลิกกลับของพระพุทธศาสนาของธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของสิ่งที่ดีงาม ที่จะต่อสู้กับสิ่งที่ผิดศีลธรรมที่เกิดขึ้นทั่วโลกที่เกิดขึ้นทุกวันเหมือนกันถ้าวันไหนถ้ามีคนทำความชั่วเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนนั่นเท่ากับว่าเราต้องสู้ด้วยการชวนคนมาทำความดีให้ได้เป็นแสนเป็นล้านคนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่คือโซเชียลนี่คือสื่อที่จะต่อสู้กับสิ่งที่ผิดศีลธรรม ที่จะชักชวนให้คนทำผิดศีลธรรมเบียดเบียนกันทำร้ายกันสร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ แต่เราจะรวมกันแล้วทำตรงกันข้ามเราจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดพลิกผันของโลกใบนี้ของพระพุทธศาสนาของธรรมะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างที่เป็นคติของเพจเลยคือการเผยแผ่ธรรมะและความดีงามที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่การพูด แต่เป็นการลงมือทำให้ดูตัวอย่างที่ดีๆมีค่ามากกว่าคำเป็นล้านล้านคำเราถึงต้องมาสวดธรรมจักรและก็นั่งสมาธิพร้อมๆกันผ่านแอปพลิเคชัน Zoom เปิดวิดีโอให้ทั่วโลกได้เห็นพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน 2 ทุ่ม ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่ผู้แทนตำบลชาวพุทธทุกคนต้องตื่นขึ้นแล้วก็ลุกกันขึ้นมาเพื่อทำสิ่งที่ดีงามให้กับโลกใบนี้ให้กับสังคมให้กับพระพุทธศาสนาฝากเอาไว้เรารวมกันแล้วเนี่ยเป็นหลายพันแล้วทุกวันเนี่ย ถ้าเรามากกว่านี้เป็นหมื่นเราจะเป็นยังไงยิ่งเป็นหมื่นก็ยิ่งเป็นแสนได้เป็นแสนแล้วก็เป็นล้านทั่วโลกมี 7,000 ล้านไงทำไมเราต้องการเลขล้านคนทุกวันเพราะว่าถ้าต้องการจะเป็นตัวอย่างให้กับทั้งโลก 7,000 ล้านได้ก็ต้องเลขหลักเดียวกันคือล้านเหมือนกัน เราทุกคนมีสมัครมาหลายหมื่นแล้วถ้าเรามากันมากกว่านี้จากวันละไม่กี่พันก็จะกลายเป็นหมื่นพอหมื่นได้ก็แสนได้ถ้าหมื่นไม่ได้ก็แสนไม่ได้หมื่นได้ก็แสนได้แสนได้ก็ล้านได้ล้านได้ก็คือจบถือว่าการเผยแผ่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปทั่วโลกแล้วจริงๆ แล้วศูนย์กลางก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยแหละที่คือศูนย์กลางของพุทธศาสนาและศูนย์กลางของความดีงามและศูนย์กลางของจิตใจของโลกอย่างแท้จริง